ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ไอ้หลายๆตัวที่เราแบบได้ได้ฟรีมาทดลองอะนะมันเลยทำให้แบบว่า มันคงดีกว่าเราไม่ทาเพราะชีวิตประจำวันผมเนี่ยโดนแดดเยอะ เยอะกว่าคนทั่วไปเยอะมากเลยนะครับ ใช้ลิปฟรีครับผมเขาไม่จ้างสักทีนะครับผมอันนี้ใช้มาจนหมดหลายอันแล้วนะครับผม อร่อยดีนะฮะ ไม่แดงเลยครับปาก แดงแต่งเนี่ย โทรศัพท์นี้ไม่ค่อยไม่ค่อยหล่อเลยนี่ผมไม่ค่อยหล่อเพราะโทรศัพท์เนี่ยปกติมันจะหล่อกว่านี้เยอะมากเลยนะ น้ำหนักขึ้นวันละห้ากิโลนะครับ ลงขึ้นลงสวิงเพราะกินเยอะเหมือนเมื่อเมื่อวานผมถ่าย ถ่ายงานใช่ป่ะก็แบบ กินน้ำหวานทั้งวันกินน้ำหวานแบบดื่มทั้งวันใช่ชอบพูดนะครับพูดไปเรื่อยเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่พูดปุ๊บมันจะดูเงียบมากเลยนะครับ ก็ฟังผมบ่นไปแล้วกันนะจนแบบว่า อีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นชั่วโมงอยู่ วันนี้ก็ แบบ เอ้ยเมื่อวานกินน้ำโอ้โหน้ำมันลมน้ำหวานอะไรกินทั้งวันแล้วเจออะไรก็เอาเข้าปากเลย เธอเธอลิเธอลิตัวทาหน้าใช่ไหมตัวลิเธอตัวตัวทาหน้าเนี่ยผมจะบอกให้ว่าผมทาครั้งแรกเนี่ยผมตกใจมากเลยนะ ตัวที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์ครับทาครั้งแรกคือผมเนี่ย รีบล้างหน้าทิ้งเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเทมันทั้งขวดครับ ผมเท ทั้งขวดอะ แล้วก็ทาไป โอ้ย มันร้อนคือแบบก็เลยถามว่าให้ไปถามเจ้าของว่าทำไมมันร้อนขนาดนี้เขาบอกว่าให้ทาแค่ ข้างละหยดเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็เลยทาข้างละหยดเดียวก็แบบเฮ้ยอาทิตย์เดียวนี่คือรู้สึกว่าแบบ ผิวหน้าเราเนี่ย ด้านขึ้น มันทำให้ผิวหน้าเราแบบผิวหน้าด้านขึ้นเยอะมากนะครับก็เลยเอา เอาให้คนรอบตัวเอาไปทานะครับผมก็ ร้อนกันเกือบทุกคนนะช่วงแรกๆแต่พอทาปุ๊บกลายเป็นว่าเหมือนทีมงานที่แบบ มันจะมีหน้าลอกอยู่ตรงนี้เป็นประจำอ่ะ มันหายนะครับ ทาตอนแรกเนี่ยคือผมบอกให้เลยว่าว่าถ้าใครที่แบบหน้าลอกอยู่หรืออะไรมันจะแสบนะครับผมแต่พอทาแล้วแบบฝืนทาไปเนี่ยเช้าเย็นเช้าเย็นกลายเป็นว่าเออ หน้าแม่งด้านทั้งทีมงานแล้วตอนนี้นะครับผมตอนนี้ทีมงานผมหน้าด้าน หน้าด้านแข็งแรงทุกคนเลยนะครับ ตากแดดตากฝน <laughs> เพื่อนๆไม่เป็นไรนะครับใครใคร ใครจะวุ่งจะว่าอะไรปล่อยไปนะครับผมอย่าไปทะเลาะกันนะครับ นั่งดูตลกตลกพอแล้วนะครับคุยเล่นกันเรื่อยๆใช้ลิปของอะไรใช้ลิปก็ของเธอลิปเหมือนกันนั่นแหละเพราะว่าพอดีว่าเขาให้ฟรีมา ผมยังไม่รู้เนี่ยเขามีขายไม่มีขายแต่คือเราเราก็ทานะ แต่ชอบสีฟ้ามากกว่าส่วนตัวชอบสีฟ้ามากกว่าอันนี้แบบไม่ได้อะไรเลยนะแต่ว่าแบบชอบตัวสีฟ้านะครับผม วันนั้นนะผมเป็นไลฟ์ผมจะบอกให้ผมลงรูปไอ้ พิซซ่า ผมเพื่อนเพื่อนเจนผมลงรูปใน อ่า นั่นน่ะไอ้ สองแอปนั้นใช่ไหม เพราะวันนั้นผมไลฟ์ TikTok แล้วก็ไปท้าทายอำนาจมืดของ TikTok นะครับผมจอดับนะครับ จอดับจอดำแบบป๊อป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 เลยนะครับเลยต้องไปชดใช้ ลูกค้านะครับผมวันนี้เลยกิน พิซซ่าเข้าไปอีกนะครับ <laughs> ทางหลังไม่มีโบกมือครับทางคณะหมูกรอบไม่มีนะครับผมวันนี้ <laughs> ไลฟ์กับโฟกัสเหรอเหมือนว่าจะมีไปออกงานกับโฟกัสวันที่ ประมาณมันวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบห้านี้มั้งยี่สิบห้านี้จะไปมีไปงานกับกัสใช่ไหมน่าจะใช่ เดี๋ยวดูปฏิทินก่อน ปฏิทินเครื่องนี้ไม่ได้จดไว้นะครับ <laughs> ซิกแพคบอกไม่ได้นะครับว่าออกกำลังกายยังไงบอกบอกได้ไหมบอกได้นะครับการออกกำลังกายให้ให้มีซิกแพคเนี่ยมันมี หลายท่ามากแต่ผมจะบอกว่า ผมไม่ได้เป็นคนที่มีระเบียบพอที่จะทำให้มีซิกแพคได้นะครับผมเพราะว่าคนที่ออกกำลังกายแบบมีซิกแพคได้นะคือคือปัญหาเลยเนี่ยคือคุณห้ามปล่อยมีพุงเด็ดขาดถ้าเมื่อไหร่คุณปล่อยมีพุงปุ๊บเนี่ย มันจะกลับมาดูแลยากมากนะครับผม ผมจะใช้วิธี ไม่เหมือนคนอื่นคืออาจจะแบบว่าลดของที่มันแบบไม่มีประโยชน์ที่เรารู้ตัวว่าเรากินแล้วทำให้มันลดนะถ้าจริงๆแล้วลดน้ำหนัก ได้อะมันก็จะเห็น ร่องของซิกแพคนิดหน่อยแต่ถ้าให้ออกกำลังกายเนี่ยไม่ไหวเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าถ้าออกถ้าออกกำลังกายซิกแพคง่ายๆนะครับ ก็แค่ซิทอัพให้ถูกวิธีนะครับแบบซิทให้ถูกวิธีแบบไม่ใช่เหวี่ยงหรืออะไรเงี้ยหรือมันมีท่าโหนแล้วแบบ เตะขาขึ้นช้าๆหรือแบบ ถ้าง่ายสุดเลยอย่างที่เคยทำก็คือ มันไม่ใช่ง่ายสุดมันเป็นท่าที่น่าเบื่อสุดหน่อยก็คือเอามือวางไว้ตรงพื้นนะแล้วก็ยืดขาไปข้างหน้าแล้วก็ยกตูดลอยพร้อมขาข้างหน้าให้มันลอยอยู่เฉยแค่นั้นนะคุณก็จะมีซิกโปกแล้วนะครับผม เปิดหน้าผากผมหล่อเกินไปดีครับผมผมไม่ค่อยอยากเปิดนะครับเดี๋ยวแสงออร่าคอร่ามันออกทะลุ ไปนะครับ นี่ขนาดหน้ากลมขึ้นหน่อยนะครับผมอืม ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันเหมือนกันนะครับผม อืม อืมเก๊กหล่อนะครับเก๊กเก๊กหล่อจนมันเป็นแบบ เพลงเนี่ยจะออกบ่อยมากผมนี่ทำเพลงไว้เต็มไปหมดเลยไม่ได้ปล่อยสักทีนะครับ ไอ้อะไรดันไอ้เพลงที่ทำเสร็จล่าสุดนี่คือแบบ ไม่กล้าปล่อย <laughs> คือผมทำเพลง เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ปล่อยแล้วก็เป็นแนวแบบ metal rock เลยนะครับแบบ แบบล็อกจ๋าที่สุดที่เคยทำเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้แม่เล่นดีขึ้นใช่ครับแม่ผมนี่ เขา พัฒนาขึ้นไวมากนะครับตอนเอาจริงเนี่ยแม่ผมเนี่ย ผมไม่ได้พูดเล่นนะจากการที่ผมดูเนี่ยผมรู้สึกว่าแม่ผมเนี่ยไปเล่นเป็นแบบไป ไปเล่นในกองละครจริงๆได้เลยนะถ้าเขาจำบทได้นะเขาไปเล่นเป็นแบบ เป็นตัวร้ายเป็นตัวอะไรได้หมดเลยนะตลกทั้งที่จริงๆแม่เป็นคนเรียบร้อยมากนะครับแม่นี่เป็นแบบ อธิบายไม่ถูกแม่ผมนี่เป็นแบบ เรียบร้อยโคตรอะ แม่ผมเป็นคนเรียบร้อยมากนะครับแต่ว่าเวลาเจอผม แล้วผม ให้เขาทำเนี่ยช่วงแรกเขาจะตาขึงขังแล้วนะเขาจะแบบเหมือนแบบเขาแก่แล้วอ่ะเหมือนแบบ ให้คนแก่มาทำอะไรแบบเนี้ยแต่สิ่งที่ผมคิดก็คือว่าผมอ่ะอยากมีภาพ ที่มันได้เก็บไว้นะที่ได้เห็นอะไรเงี้ยนะแล้วก็ให้แม่ลองทำดู ถ้าถ้าลองแล้วไม่ชอบจริงๆก็ไม่เป็นไรแต่ว่าพอผมก็บอกแม่ว่าแม่ แม่เดี๋ยวพอแม่เล่นไปเนี่ย เชื่อใจนะนะเดี๋ยวก็จะมีคนที่แบบว่าเขาเขาเขาชอบแม่นะแล้วแม่จะรู้สึกดีเองอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบแม่เขาก็ฝืนเล่นนะแรกๆนะแต่พอสักพักหนึ่งเขาก็ตลกนะครับผมเดี๋ยวนี้คือ ให้บทแม่ไปคือแทบไม่ต้องซ้อมแม่เลยนะครับก็คือแบบ แม่คือแม่เขาใส่เต็มที่เลยเวลาแบบเวลาเวลาเล่นเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าไม่ใส่เต็มที่ไอ้แน็กมันให้เล่นหลายรอบแน่ๆอะไรเงี้ยแม่ก็เลยตลกดีครับผม ตลกแม่อ๋อแล้วแม่ผมนี่ใครเห็นงั้นนะแกเล่นกีตาร์เป็นนะแกเล่นกีตาร์เป็นก่อนผมอีกนะครับผม แกไม่ได้จับมั่วๆนั่นน่ะ นอกจากแกจะทำสบู่สบู่เถื่อน แล้วเนี่ย ทำผสมระเบิดกวนระเบิดประจำวันของเขาแล้วเนี่ยเขายังเล่นกีตาร์เป็นด้วยนะเขาเล่นกีตาร์ไฟฟ้าด้วยนะครับผมผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยแม่ผมอะ กดอยู่สี่คอร์ดสามสิบปีเห็นอยู่สี่คอร์ด <laughs> ไม่ไม่เขาก็กดทาบ แทดแทดแทดนู่นนี่อะไรของเขาได้นั่นแหละ แต่ถ้าเก่งเก่งสุดในบ้านจริงๆเนี่ยกีตาร์เป็นเป็นพ่อผมนะครับพ่อผมนี่นี่คือเก่งกีตาร์เกิดมาก็คือ เห็นเขาเล่นกีตาร์แล้วเราก็แบบ เราก็ดูอย่างเดียวตอนเด็กนะเราพ่อเล่นกีตาร์แบบตึงตึงแบบ พ่อเล่นกีตาร์ผมก็เอากีตาร์พ่อมานั่งเป็นม้าโยกเยกนะครับนั่งคล่อมเป็นม้าโยกเยกนะครับ จนวันหนึ่งเหมือนเขาแก่ปุ๊บแบบผมว่าเขาก็ ไม่ค่อยที่เกียจเล่นละผมก็เลยได้ โมลโตกมาอันนึงนะครับเป็นกีตาร์ของเขานั่นแหละตัวหนึ่งนะครับ เป็นเป็นยามาฮ่าธรรมดาธรรมดาเลยนั่นแหละตอนนี้ก็เล่นไม่ได้แล้วแต่ว่าก็เก็บไว้นะครับตัวที่ตัวที่ตัวที่แบบ ชอบที่สุดเลยเป็นตัวที่แบบ ทำให้เราแบบเล่นเป็นนั่นแหละ อ่านเม้นอ่านเม้นอ่านเม้นอ่านทันอ่านหมดอะ เล่นไวโอลินนี่กี่เพลง ไวโอลินเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ชอบเล่นนะครับไวโอลินผมชอบ ไวโอลิน ผมต้องเรียกว่า อธิบายก่อน ไม่ได้ชอบ เล่นไวโอลินนะครับเพราะว่า แพ้ยางสนนะครับเวลาเวลาสีไวโอลินแล้วยางสนมันเข้าจมูกมันจะทำให้หายใจไม่ออกนะครับผม ถ้าไม่สนยางสนเนี่ยมันก็ ไม่มีเสียงเสียงมันไม่ไม่ดีนั่นแหละก็เลยแบบว่า ไม่ ไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบเล่นไวโอลินแต่ว่าชอบ สะสมไวโอลินนะครับผม ผมจะ ตอนนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ใคร ไปถามผมยังจำไม่ได้เลยนะว่าผมซื้อ ไวโอลินไว้ที่ไหนบ้างนะครับผม และไม่ได้ไปเอานะครับผม ผมชอบสะสมไวโอลินนะครับแล้วก็ ชอบเก็บไวโอลินที่มีใบ cer อย่างเดียวนะแรกๆเราจะสะสมแบบผิดพลาดผิดพลาดมาหน่อยแรกๆเราจะฟังแค่ว่า ไวโอลินตัวนี้เป็น มาจากเยอรมนีไวโอลินตัวนี้มาจากอิตาเลียนไวโอลินอิตาเลียนแท้ไวโอลินไวโอลินเนี่ยแค่นั้นเราฟังแค่นั้นเนี่ยเรายอมจ่ายตังค์เรายอมซื้อละแต่ว่าพอ ถึงเวลาจริงเนี่ย มันไวโอลินมันมันดูยากมากนะครับไวโอลินนี่มันเป็น เป็นเครื่องดนตรีที่ก๊อปปี้ ตัวก๊อปปี้ก็มีราคาด้วยนะครับผม มันเลยดูยากมากๆนะครับตอนหลังผมเลยซื้อแต่ไวโอลินที่มีใบ cer นะก็คือต้องมีแบบ ทั้งในทั้งนอก ตัวไวโอลินต้องมีใบมีรูปเจ้าของมีอะไรเงี้ยที่เขาทำอ่ะ ก็จะเล่นแต่ไวโอลินมีใบ cer ซึ่งผมไปซื้อไว้นะครับหลายตัวมากนะครับที่ผมเนี่ย ไม่ได้ไปเอานะครับ ผมจ่ายตังค์ไว้เนี่ยเยอะมากนะครับกับไวโอลินนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปเอานะครับอยู่กับที่ไหนบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหตุผลที่ไม่ได้ไม่ได้ไปเอาไวโอลินเพราะว่า เคยคิดว่า เราจะ สร้างบ้าน ที่ใหญ่มากๆนะครับผมผมคิดว่าผมจะสร้างบ้านที่แบบ มันต้องมันต้องมีห้องที่แบบ ใหญ่มากแล้วก็ มี ตู้เก็บอุณหภูมิอะไรที่ดีๆนั่นแหละ ผมก็เลยบอกก็เจ้าของไวโอลินหลายๆคนทุกคนว่า น่ะวันหนึ่งถ้าผมมีอย่างนั้นอ่ะมีแบบพวกคุณอ่ะผมถึงจะ ไปเอาไวโอลินจากพวกคุณ มาเก็บนะครับที่บ้านผมเก็บไวโอลินเยอะนะครับหลายหลายร้อยตัวมากเลยนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่แบบว่า ไม่ไม่ได้ราคาแบบว่าสูงมากเราเรารู้สึกว่า มีไวโอลินจากหลายคนนะครับที่ผมไปซื้อเนี่ยคือเจ้าของเขาเก็บไว้นานมากแล้วมีใบ cer เป็นไวโอลิน อิตาลีแท้อิตาเลียนแท้เก่าๆเลย แล้วก็เจ้าของรักแต่ว่าแบบมันมีเหตุผลที่ต้องขายอะไรเงี้ยเนาะเราก็เลย ก็ให้เขาถือไว้ ให้เขาได้ warm เสียงให้เขา warm เส้น warm อะไรของเขาไปนะครับผม จนติดต่อไม่ได้ก็มีนะครับไม่ได้แบบว่าเป็นความผิดของผมทั้งหมดนะครับผมเพราะว่า เพราะประมาณว่าอะไรนะเราเรายังไม่พร้อมที่จะเก็บมันนะแต่เราไปไปซื้อมันเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ไม่ได้เอามาเก็บเพราะว่าผมเก็บไม่ค่อยดีนะครับไวโอลินสมมติผมเก็บมันเนี่ยผมชอบวางทิ้งมันอย่างเงี้ยวาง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 ปุ๊บอะ ห้องมันร้อนอะไรเงี้ยแบบมันก็ ทำให้มันเสื่อมเสียกงกาวอะไรมันก็หลุดนะครับผม เล่นดนตรีได้กี่ชนิด เล่นดนตรีได้กี่ชนิด ตอบแบบตรงๆเลยนะครับเล่น ทุก แทบ ทุกอย่างแต่ไม่เก่งนะครับผม แต่เข้าใจ ระดับหนึ่งแต่ไม่เก่งนะครับแต่ว่าเครื่องดนตรีเนี่ยมีช่วงที่เราบ้ามากแล้วคือเราก็จะ ฝึกเครื่องที่คนไม่รู้จักเนี่ยเยอะมากนะครับจะมีเครื่องดนตรีเก่าๆอะไรแปลกๆแบบเยอะมากมายเลยนะครับผมแต่ว่าก็คือไม่ไม่ได้เล่นมันแบบว่าเก็บเล่นมันฝึกฝนมันแล้วก็หยุดนะครับเหมือนปีที่แล้วเนี่ยก็จะบ้าบ้าคลั่งโคโตะมากนะครับ ไวโอลินปีที่แล้วก็บ้าคลั่งนะครับแล้วก็ไป ชอบ เก็บพวกเอ่อ ดับเบิลเบสอีกเชลโล เชลโลนี่ก็เป็นเครื่องดนตรีที่ชอบมากอย่างหนึ่งเลยแต่รู้สึกว่าแบบกดแล้วมันเจ็บนิ้วอะไรเงี้ย มีใครเล่นเชลโลบ้างไหมในนี้
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ